สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ครูเกษตร Channel วันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูเทคนิคนะคะว่าเราปลูกต้นไม้ยังไงนะคะ ต้นไม้เราถึงโตไวนะคะ แล้วก็ มีความอุดมสมบูรณ์นะแบบนี้นะคะ ไปดูเลยค่ะ สำหรับเทคนิคหรือวิธีการนะคะ ในการปลูกต้นไม้ ของสวนครูทับทิมนี่นะคะ อันดับแรกเลยนะคะเพื่อนนะคะก็คือการไถ นะคะ การไถ ที่ดินแปลงเนี้ยนะคะ มันจะเป็นที่ดินอย่างที่เคยคลิปก่อนหน้าก็คือเป็นที่ดินที่ ไม่มีการใช้งานอะไรนี่เขาก็จะแข็งนะคะ แห้งมากเลยนะคะ เราก็ไถพรวนก่อนเพื่อนๆนะคะ ไถพรวน เสร็จเราก็มาลงปลูก นะคะ ทีนี้การลงปลูกของเราเนี่ยนะคะ ต้นไม้พวกนี้นะคะเพื่อน เราจะ รองพื้นนะคะ อันนี้เพิ่งปลูกนะคะเพื่อนนี่ เพิ่งปลูกเป็นรุ่นน้องเนาะถ้าคลิปก่อนหน้าเพื่อนจะเห็น ไอ้ประมาณ ยังไม่ประมาณ1เดือน ประมาณ45วันนี้เพื่อนต้นนี้นะคะ มาปลูกเสริมนะคะ ก็คือเราจะ รองพื้น เนี่ยเราจะไม่ใช้ปุ๋ย เคมีซะทีเดียวนะคะเพื่อน เราจะใช้ปุ๋ย ชีวภาพ รองพื้นให้เขาก่อนเลยนะคะสำหรับ วิธีการปลูกของครูทับทิมนี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อน หลังจากที่เราปลูกนะคะ ในระหว่างที่เราปลูกนะคะ เราก็จะมีการไถ ตามร่องนะคะ แปลงเนี้ยเราไถทุกปีนะคะ อันนี้ก็เป็นปีที่2แล้วเนาะแปลงนี้นะคะ ตรงนี้จากเดิมนี่เราจะปลูก ห่างกันประมาณ4 คูณ 2 เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นตามร่องเราจะไถพรวน ปีละ2ครั้งเพื่อนๆนะคะ ก็คือต้นปีแล้วก็คือประมาณพฤษภานะคะ เราก็จะไถรอบนึง แล้วก็ปลายปีอีกนะคะ หมดฝนเราก็จะไถ เพราะฉะนั้นก็ไถ2ครั้งเป็นการไถพรวนดินนะคะ แล้วก็การใส่ปุ๋ย ทีนี้พอเราปลูกเขาตั้งตัวได้นี่ เราก็จะเริ่มมาใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยก็ประมาณต้นฝนเหมือนเดิมเพื่อนๆ เป็นช่วงที่เราว่าง ประมาณพฤษภามิถุนาที่มัน ฝนอาจจะ มีฝนมาบ้างแล้วเนี่ยค่ะ พฤษภาประมาณพฤษภานะคะ ก็จะใส่ปุ๋ย ดายหญ้าใส่ปุ๋ยนะคะ ดายหญ้าใส่ปุ๋ยให้เขาไปแล้วรอบหนึ่ง ทีนี้นะคะ ทีนี้เพื่อนนะเพื่อนดูนะคะนี่คือต้นไม้2 ปีเต็มนะคะนี่ ถ้าต้นเล็กก็คือเราปลูกซ่อมนะคะ แต่ว่านี่ดูเพื่อนดูต้นที่เขาไม่ตายต้นใหญ่มากเลยนะคะ ทีนี้ในระหว่างระยะเวลาห่วงฝนนะคะ ก็คือ ห่วงระยะเวลา พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาจนถึงตุลาอะไรพวกนี้นะคะ ก็คือช่วงนี้แหละ นะคะเขาก็จะมีหญ้าขึ้นเยอะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เราก็จะมาดายหญ้ารอบที่2นะคะ คือต้องมีเวลาแล้วก็ใส่ใจเขาจริงๆนะคะเพื่อนเนี่ยแล้วก็เวลามี อย่างเช่น เวลาเรามาดายหญ้านะคะ มีเถาวัลย์มีอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนนี่ นะคะ ก็เด็ดออกให้เขานะคะ จะได้ไม่พันไม่ม้วนเขานะคะ เห็นไหมคะเพื่อน ก็ ตัดหญ้าดายหญ้า อย่างเช่นแต่ก่อนนี่ ครูทิมนี่เอาตามร่องเลยนะคะ คือไถ นะคะ ไถเสร็จครูทิมก็เอาจอบนะคะ มาดายหญ้าตรงนี้เลยนะคะ อันนี้คือปีแรกๆที่เราปลูก เราใช้วิธีการดายใช้จอบเลยนะคะเพื่อน นะคะ แต่ว่าทีนี้พอมาปีนี้เรามีต้นเล็กมานะคะ เราก็เลยใช้การตัด นะคะ ดายหญ้า ใส่ปุ๋ยนะคะ เพราะฉะนั้น ปีหนึ่งเนี่ยเราจะได้มาดูแลเขานี่เอาเข้าจริงนะเพื่อน ก็คือหมั่นมาดูเป็นประจำตัดหญ้านี่มีแล้วนะคะ2 ครั้ง3 ครั้งเนี่ย นะคะอันนี้ก็คือครั้งที่2นี่เราก็มาจัดการกันแล้วนี่นะคะ มาตัดรอบนี้เราใช้การตัดนะคะ ตัดหญ้าให้เขานะคะ เพราะหญ้าเขานี่จะขึ้น รกเนาะมันเป็นฤดูฝนเพื่อนๆเขาเข้าใจสภาพ นะ ก็เหมือนการปลูกต้นไม้อย่างอื่นแหละค่ะ คือถ้าเราไม่หมั่นดายหญ้าใส่ปุ๋ยอะไรให้เขานะคะ หรือมา ตกแต่งกิ่งอะไรให้เขานะคะ เขาก็ไม่โตนะคะเพื่อน นะคะเพราะฉะนั้น เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือการ ที่เราจะได้มาดูนะคะว่า หญ้าเขาขึ้นไหมนะคะ แล้วก็การเลือก การใส่ปุ๋ยนะคะ ให้เขา แต่พอปี3ปี4เราก็จะไม่ใส่ละนะคะเพื่อนนี่เห็นไหมคะ หญ้า เล็กๆเถาวัลย์พวกนี้นะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ อันนี้ก็คือ คนตัดนี่กำลังตัดนะคะ คุณสามีนะคะ คุณสุภกิจกำลังตัด กำลังจะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดแบบนี้ประจำนะคะ ประมาณ ปีไปเลยนะคะเพื่อน ปีหนึ่งเนี่ย3 ครั้งนะคะ เราถึงได้ต้นไม้ต้นใหญ่ขนาดนี้นะคะนี่ นะก็คือเราไม่ได้ปลูกให้เทวดา ดูให้อย่างเดียวนะคะเพื่อน นะคะ เราก็ต้องหมั่นมา ดูแลเขานะคะ ดายหญ้าใส่ปุ๋ยนี่เป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการตกแต่งกิ่งนะคะเพื่อน นะแต่ตอนนี้เรายังไม่ตกแต่งกิ่งนะคะ เราให้ กิ่งเขานี่คุมหญ้าคุมดินไว้เลยดินจะได้ชุ่มชื้นนะคะ ก็เลยยัง ไม่ตกแต่งนะคะ เดี๋ยวจะมาแต่งอีกทีก็ จะเป็นต้นฝนปีหน้านะคะ ตอนนี้ก็ เทคนิคอย่างหนึ่งก็คือให้เขานี่ใบเขานี่คุมไว้นะคะ ขั้นตอนนี้เราจะยังไม่แต่งกิ่งให้เขานะคะ ถ่ายบรรยากาศ อันนี้เพิ่งตัดนะคะ เพื่อนตัดยังไม่เสร็จนะคะ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เอาประสบการณ์มาเล่าให้เพื่อนฟังนะคะว่า จากพื้นดินที่เราคิดว่าเขาไม่สามารถที่จะทำให้ต้นไม้เรา อุดมสมบูรณ์หรือโตได้นะคะเพื่อนนะมันก็ขึ้นอยู่กับ วิธีการความใส่ใจ การดูแลของพวกเรานะคะ ต่อไปเราก็จะมีสวนป่าที่เราภาคภูมิใจนะคะเพื่อน นะคะ แปลงนี้ก็ไม่เยอะ เพราะว่าเราก็มีความจำกัด นะคะเพื่อน เรามีความจำกัดในเรื่องของเวลาเนาะ เราทำงานรับราชการเนี่ยบางทีเราก็มาได้แค่เสาร์อาทิตย์ นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาทำ เท่าที่เราทำได้ นะคะ ถึงแม้จะ1 ไร่นะคะเพื่อน ถึงแม้จะ1 ไร่นะคะ ก็500 ต้นนะคะนี่นะคะ500 ต้นนะคะปลูก มาไปไปไปมานะคะ เป็น2 คูณ 2 เมตรนะคะ บางท่านก็อาจจะว่าถี่นะคะ แต่เราก็ ปลูกไว้นะคะ เพราะว่าเรามีความจำกัดในเรื่องของพื้นที่นะคะเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดSubscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อดูคลิปดีจากครูเกษตร Channel นะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ